สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคุยคุ้ยหุ้นนะคะ ประจำวันอังคารที่ ยี่สิบเก้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ วันนี้อยู่กับคุณสุนันท์ศรีจันทราและดิฉันนฤดีฤดีสวัสดิ์ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณสุนันท์
สวัสดีครับน่าพบกันในยามที่ตลาดหุ้นนะครับ ไปไหนไม่ค่อยได้ไกล
ค่ะ
มีแรงถ่วง จากต่างชาตินะครับขายไม่เลิกครับ
ค่ะ
ที่สะท้อนมุมมองของต่างชาติไม่เปลี่ยนจนบัดนี้ไม่เปลี่ยน ไม่ว่าสถานการณ์ ประเทศจะเปลี่ยนไปยังไง สถานการณ์ตลาดหุ้นจะเปลี่ยนไปยังไงนะ แต่ว่าปักหลักขายเช่นเดิม จึงได้มีคำเตือนนะฮะ
ค่ะ
ว่านักลงทุนอย่าเพิ่งมองโลกในแง่ดีอย่าเพิ่งเพิ่มน้ำหนักการลงทุนหุ้นขึ้นมามีกำไรเท่าทุนก็ขายออกไปบ้าง ยังมีความเสี่ยง จากความไม่แน่นอนในทิศทางตลาดหุ้น การไม่กลับมาของฝรั่งเนี่ยเป็นสัญญาณนะว่า เขายังไม่มั่นใจ
อืม
ในตลาดหุ้นไทย นี่การลงทุนหรือการท่องเที่ยวก็บอกจะเบนเข็มไปที่อื่นกันแทนประเทศไทยนะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าพอเปรียบเทียบแล้วเนี่ยหลายๆอย่างเนี่ยค่าใช้จ่ายการเดินทางที่ต้องบอกว่าของเราไม่สะดวกสบายอะนะคะ
นะ ครับความไม่เชื่อมั่นหลายอย่างนะมันมานั่นรวมถึงตลาดหุ้นด้วย
อืม ค่ะ
วันนี้นะฮะตลาดหุ้นต่างประเทศก็ยังดี
ค่ะ
ยังไม่มีปัจจัยลบข่าวร้ายอะไรใหม่ๆนะ
ค่ะ
แล้วก็เรื่องสงครามรัสเซียยูเครน
อืม
ก็จะคลี่คลายไป
ค่ะ
ทรัมป์อาจจะใช้เวลามากหน่อยแต่ว่ามีแนวโน้มที่จะเจรจาสันติภาพกันได้
ค่ะ
ส่วน ตลาดหุ้นต่างประเทศวันนี้ก็ยังดูดีอยู่นะเพียงแต่ว่ามันไม่ร้อนแรงเหมือน
ค่ะ
เหมือนสัปดาห์ก่อน ที่ขึ้นกันแรงๆนะครับนี่ขึ้นกันแบบ
ค่ะ
ในกรอบแคบๆเช่นเดียวกับเรานะก็ยังไปไหนไม่เป็นเหมือนกัน เป้าหมายต่อไปหนึ่ง หนึ่งพันสองร้อยจุดอยู่แค่เอื้อม แต่เอื้อมไม่ถึงนะ ไปยากไปยากต้องบอกไปยาก แรงขายมันของต่างชาติมันต้าน ก็เราหวังข่าวดีนะครับ มันก็เป็นข่าวแล้วแต่ว่ายังไม่มีผลในทางปฏิบัติ
ค่ะ
พรุ่งนี้นะครับ
ค่ะ
กนง.คณะกรรมการนโยบายการเงินคาดว่าจะลดดอกเบี้ยเหลือ หนึ่งจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ก็จะเหลือ ลงไป ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
แล้วก็ ที เอส จี จะมีเงินเข้ามา ที เอส จี เอ็กซ์ นะฮะจะมีเงินก้อนใหม่เข้ามา
อืม
ประมาณสัก สองหมื่น ล้าน ก็เปิดตั้งแต่มะรืนนี้แหละเริ่มแล้วนะพฤษภาถึงมิถุนายนนะครับ
อืม ค่ะ อืม
แล้วนี่ก็เป็นข่าวดีที่หวังว่าอาจจะ ขับเคลื่อน ให้ตลาดหุ้นไปต่อได้สักนิดหนึ่ง
อืม
อาจจะได้ลุ้น หนึ่งพันสองร้อย จุดนะแต่ว่าคนที่รอขาย ก่อน หนึ่งพันสองร้อย จุดมีไม่น้อยนะครับ
ค่ะ
เพราะเชื่อกันว่าไม่ได้ไปไกลจากนี้
อืม
นะจนกว่าจะมีความชัดเจนเรื่องการเจรจาการค้ากับสหรัฐนะครับ
ค่ะแต่ว่าข่าวดีที่รอคอยอาจจะไม่ใช่ข่าวดีก็ได้อีกต่อไปนะคะเพราะว่าเรื่องของการประชุมคณะกรรมการนโยบายการเงินเนี่ยจากที่ตอนแรกเนี่ยมองไปในทิศทางเดียวกันนะคะว่าโอกาสที่กนง.จะปรับลดอัตราดอกเบี้ยในการประชุมวันพรุ่งนี้สูงมากนะคะคุณสุนันท์แต่ว่าหลังจากที่ทางรัฐบาลเองเขามีการแถลงตัวเลขเศรษฐกิจออกมาซึ่งถือว่าค่อนข้างดีเนี่ยนะคะก็เลยทำให้ตอนนี้น้ำหนักการปรับลดอัตราดอกเบี้ยเนี่ยเริ่มลดลงเริ่มมีเสียงประเมินว่ามีโอกาสที่กนง.จะคงอัตราดอกเบี้ยเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นมาตอนนี้ ห้าสิบ ห้าสิบ แล้วนะคะระหว่างลดกับคงอัตราดอกเบี้ยค่ะเพราะเชื่อว่ากนง.เนี่ยน่าจะเก็บกระสุนหรือการปรับลดอัตราดอกเบี้ยเอาไว้เนี่ยนะคะในระยะถัดไปที่มันจะเห็นผลกระทบเรื่องของสงครามการค้าชัดเจนเพราะว่าในตอนนี้ถือว่าอาจจะยังไม่มีความจำเป็นแล้วมากเท่ากับในช่วงครึ่งปีหลังนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้อาจจะต้องมาลุ้นกันนะคะจากที่เราคาดไว้ก็อาจจะไม่ได้เป็นไปตามคาดนะคะแต่ว่าที่มาแน่ๆก็คือกองทุนไทย
อืม
อี เอส จี เอ็กซ์ นะคะเริ่ม kick off หรือเริ่มขายเนี่ยก็คือวันที่ สอง พฤษภาคมก็คือวันศุกร์นี้แน่นอนนะคะโดยทางกลต.นะคะคุณพรอนงค์บุษราตระกูลเลขาธิการกลต.ค่ะบอกว่าเริ่มเปิดเสนอเปิดเสนอขายพร้อมกันเนี่ยสองพฤษภาคมนะคะแล้วก็รองรับการสับเปลี่ยนหน่วยลงทุนจากกองทุนรวมหุ้นระยะยาวตั้งแต่วันที่ สิบสาม พฤษภาคมค่ะแล้วก็เปิดเสนอขายนะคะช่วงเวลา สอง เดือนนะคะและตอนนี้ก็คือกองทุนไทย อี เอส จี เอ็กซ์ เนี่ยมีทั้งหมดรวม สามสิบเจ็ด กองทุนนะคะจากบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุน สิบเก้า แห่งและอยู่ระหว่างการพิจารณาคำขออนุมัติจัดตั้งกองทุนจากปัจจุบันนะคะที่มีกองทุน แอล ที เอฟ จำนวน แปดสิบ กองทุนจากบลจ.ประมาณ ยี่สิบ แห่งและมีผู้ลงทุนรวมเนี่ยประมาณ สี่ถึงห้า แสนรายค่ะส่วนความคาดหวังเม็ดเงินลงทุนนะคะจากกองทุนไทย อี เอส จี เอ็กซ์ นะคะก็จะแบ่งเป็นสองส่วนก็คือเม็ดเงินใหม่อันนี้คาดว่าจะไม่ต่ำกว่ากองทุนไทย อี เอส จี เดิมที่เฉลี่ยเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่น ล้านบาทต่อเดือนค่ะและสองก็คือเม็ดเงินที่สับเปลี่ยนจาก แอล ที เอฟ เดิมนะคะซึ่งปัจจุบันเนี่ยมีมูลค่ารวมประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านบาทซึ่งหากมีการสับเปลี่ยนหน่วยลงทุนทั้งหมดเนี่ยนะคะคาดว่าจะมีเม็ดเงินที่เข้ามาหนุนในตลาดทุนกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านบาทค่ะนี่ก็คือความคาดหวังนะคะ
ครับ ก็เงินเยอะไปเท่ากับวายุภักษ์กันนะครับ
ค่ะ อ่ะ
แต่เทที่แปลงมานี่มันจะได้ประโยชน์อะไรล่ะมีแต่คือซื้อใหม่ใช่ไหมมันก็เพียงแต่ย้ายเข้ามามันก็ยังเป็นเป็นตัว
ค่ะ
หุ้นอยู่
ค่ะ
ไม่ได้เป็นเงินสด
อืม
ไม่ได้เป็นเงินก้อนใหม่นะครับ
ค่ะ
ขนาดกองทุนอาจจะใหญ่โต แต่ว่ามันเป็นการย้ายหุ้นจากพอร์ตหนึ่งมาพอร์ตหนึ่ง
อืม
โดยส่วนใหญ่
ค่ะ
แล้วก็จะมีเพิ่มเติมที่ซื้อลงทุนใหม่อีกไม่มาก
อืม ค่ะมาส่วนทางด้านของสมาคมบริษัทจัดการลงทุนนะคะก็มีความมีการตั้งเป้าหมายในการระดมเงินลงทุนในกองทุนไทย อี เอส จี เอ็กซ์ เนี่ยไม่ต่ำกว่า สองหมื่น ล้านบาทนะคะโดยบอกว่าปัจจุบันภาวะตลาดหุ้นไทยเนี่ยสะท้อนความเสี่ยงไปพอสมควรแล้วหลังปัจจุบันเนี่ย พี อี ratio ตกไปต่ำกว่าลบสอง เอส ดี นะคะซึ่งคือส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานหรือค่าความแปรปรวนของผลตอบแทนโดยคาดว่าจะสามารถให้ผลตอบแทนในระดับสองหลักได้หากค่า พี อี ratio เนี่ยกลับไปที่ระดับเดิมค่ะส่วนรายงานจากสมาคมบลจ.นะคะว่าเรื่องของยอดขายสะสมของกองทุน แอล จี เอฟ ตั้งแต่เดือนมกราคมถึงมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นสามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสาม ล้านบาทเฉพาะเดือนมกราคมนะคะมียอดขายรวมเนี่ย หนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อยห้าสิบสาม ล้านบาทเดือนกุมภาพันธ์นะคะ เก้าพันหนึ่งร้อยสิบเจ็ด ล้านบาทแล้วก็เดือนมีนาคมเนี่ย ห้าพันแปดร้อยยี่สิบสอง ล้านบาทค่ะก็เดี๋ยวรอติดตามนะคะว่าเม็ดเงิน ที่จะไหลเข้ามาหนุนตลาดหุ้นไทยหลังจากกองทุนไทย อี เอส จี เอ็กซ์ เนี่ยเริ่มเปิดขายแล้วจะมากน้อยตามที่มีการประเมินกันเอาไว้หรือไม่และจะหนุนดัชนีไปได้แค่ไหนค่ะ
ไป
อันนั้นมันก่อนที่จะไปในส่วนของหุ้นรายตัวนะคะมาดูเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจบ้างนะคะสำหรับ จี ดีพี ที่ตอนนี้เราเห็นหลายหน่วยงานเนี่ยเริ่มปรับลด
อืม
จี ดี พี ออกมาแล้วและล่าสุดนะคะก็คือ World Bank ค่ะที่มีการปรับลด จี ดี พี ไทยลงจากเดิมเนี่ยเขาให้ สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะตอนนี้ปรับลดลงมาเหลือ หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะก็มาจากการเปลี่ยนแปลงเรื่องของนโยบายการค้าสหรัฐความไม่แน่นอนของการค้าโลกที่เพิ่มมากขึ้นกระทบต่อการส่งออกและการลงทุนภาคเอกชนลดลงแม้การท่องเที่ยวจะเริ่มฟื้นตัวก็ตามค่ะนี่เป็นเหตุผลของ
โอ้
World Bank ในการปรับลด จี ดี พี ครั้งนี้ค่ะ
หนักกว่ากองทุนการเงินระหว่างประเทศ
ค่ะอืม
ที่ลดเราจาก สองจุดเก้าเหลือ หนึ่งจุดแปด ใช่ไหมครับ
ค่ะใช่ค่ะ
โอ้โหนี่มา หนึ่งจุดหก เลยนะ
หนึ่งจุดหก อืม
ครับครึ่งปีหลังจะมีปรับลดกันอีกไปหรือเปล่า
อืม
เพราะครึ่งปีหลังเนี่ยของประเทศไทยนี่หนักนะเศรษฐกิจการลงทุนต้องเตือนไว้เรื่องหน้า
อืม ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นนะคะเนี่ยแหละค่ะก็เป็นอีกหนึ่งหน่วยงานที่ปรับลดลงนะคะถือว่า จี ดี พี ไทยเราเนี่ยก็ค่อนข้างจะโตต่ำนะคะเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านด้วยนะคะ
ครับ
อืมเอาละค่ะ
อยู่ในเกณฑ์ต่ำเมื่อเทียบกับกลุ่มอาเซียน
ใช่ค่ะเราค่อนข้างจะต่ำเลยนะคะอ่าอย่างจีนนะเขาก็ยังประเมินอย่าง World Bank โต สี่เปอร์เซ็นต์ นะคะเวียดนามโต ห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะฟิลิปปินส์โต ห้าจุดสาม อินโดนีเซียโต สี่จุดเจ็ด ค่ะ
โอ้โห
กัมพูชาโต สี่เปอร์เซ็นต์
โอ้โห เราจะไปเที่ยวกับใคร จะมีเพื่อนที่ไหน
สปป. ลาวโต สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์
โอ้โหเราบวยเลยนะบวยจริง
หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ๆครับ
ค่ะเอาละค่ะมาดูหุ้นรายตัวกันบ้างกับกรณีของ เจ เค เอ็น นะคะหลังจากที่กลต.มีการนำมาตรการลงโทษทางแพ่งแล้วก็สั่งห้ามคุณแอนจักรพงศ์นะคะดำรงตำแหน่งประธานกรรมการทั้งหมดเนี่ยนะคะเป็นระยะเวลา ห้าสิบหก เดือนแต่ว่า เจ เค เอ็น เนี่ยก็มีคณะกรรมการเขาก็มีมติให้คุณแอนจักรพงศ์เนี่ยนะคะดำรงตำแหน่งต่อไปนะคะแล้วก็มีการให้เหตุผลนะคะว่านายจักรพงศ์หรือคุณแอนเนี่ยถือเป็นผู้บริหารหลักในการผลักดันผลักดันและดำเนินงานของบริษัทอย่างต่อเนื่องประกอบกับเป็นผู้มีส่วนสำคัญในการปฏิบัติตามแผนฟื้นฟูกิจการซึ่งบริษัทได้ยื่นแผนฟื้นฟูกิจการต่อเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์แล้วนะคะให้เกิดความสำเร็จค่ะประกอบกับที่ประชุมเนี่ยพิจารณาแล้วพบว่ามาตรการลงโทษทางแพ่งที่คมพ.กำหนดยังไม่ใช่คำสั่งอันเป็นที่สุดซึ่งส่งผลให้นายจักรพงศ์ต้องห้ามเป็นกรรมการหรือผู้บริหารในบริษัทที่ออกหลักทรัพย์หรือบริษัทหลักทรัพย์นะคะนี่คือเหตุผลที่ทาง เจ เค เอ็น ให้นะคะซึ่งล่าสุดนะคะก็มีท่าทีจากกลต.ออกมาแล้วนะคะคุณพรอนงค์บุษราตระกูลค่ะเลขาธิการกลต.นะคะก็บอกว่ากรณีดังกล่าวเนี่ยนะคะถือเป็นเรื่องของบุคคลที่ตัดสินใจยอมรับหรือไม่ยอมรับมาตรการลงโทษทางแพ่งที่กลต.มีการกล่าวโทษซึ่งหากบุคคลไม่ยอมรับโทษดังกล่าวกลต.ก็จะส่งเรื่องต่อให้อย่างอัยการเพื่อส่งฟ้องคดีสู่ศาลแพ่งซึ่งการยื่นนั้นจะยื่นด้วยอัตราโทษสูงสุดที่กฎหมายกำหนดโดยกฎหมายกำหนดระยะเวลาห้ามผู้กระทำผิดเป็นกรรมการหรือผู้บริหารสูงสุด สิบ ปีค่ะและเมื่อไปสู่ขั้นตอนการพิจารณาของศาลแล้วต้องไปพิสูจน์กับศาลซึ่งทางกลต.ยังไม่นำเหตุนี้มาเป็นเหตุในการพิจารณาคุณสมบัติตามกฎหมายค่ะก็ถ้าพูดง่ายๆนะคะคุณพรอนงค์บอกว่าการตัดสินใจเข้าเข้ามายอมรับหรือไม่ยอมรับเป็นการตัดสินใจของแต่ละท่านเราไม่ก้าวล่วงแต่กลต.เรายุติแล้วว่าท่านมีความผิดคณะกรรมการพิจารณามาตรการลงโทษทางแพ่งก็เห็นชอบในการใช้มาตรการทางแพ่งที่เหลือก็รอผลว่าบุคคลมายอมรับหรือไม่ยอมรับค่ะ
ครับจะมีโทษทางอาญาเลยนะครับ
ค่ะ
พอเข้าสู่กระบวนการไม่ยอมรับใน มาตรการลงโทษทางแพ่งนั้นนี่ มันไปสู่อาญาได้นะครับ
ค่ะ
นะมีมีมีเงื่อนไขในกฎในกฎกฎระเบียบมีอยู่ครับ
ค่ะ
เพราะนี้ปัญหาเนี่ยมันเป็นเป็นสองกรณีนะสองประเด็นนะครับ
ค่ะ
มันมันมันเกี่ยวข้องมติของคณะกรรมการ เจ เค เอ็น ซึ่งเข้าข่ายเป็นมติอัปยศนะครับ นี่กลต.พุ่งเป้าว่าแอน การที่แอน จักรพงษ์เนี่ยยัง ดำรงฐานะเป็นผู้บริหารเป็นกรรมการผู้มีอำนาจลงนาม ใน เจ เค เอ็น อยู่ได้ ไม่ใช่เพราะว่าตัวแอนคนเดียวนะครับ แต่คณะกรรมการช่วยไปดูรายชื่อบ้างใครบ้างคณะกรรมการที่ลงมติ คราวนี้กลตนะครับจะปล่อยให้เรื่องนี้ผ่านเลยไปเหรอ ต้องถือว่าคณะกรรมการนี้ไม่ยอมรับ กฎกติกาของกลตเลยนะครับ ไม่ยอมรับกฎเกณฑ์กฎระเบียบผมไม่รู้ว่ากรรมการทั้งหมดมีใครบ้างนะไม่อยากไปเอ่ยชื่อให้มันเปลืองบางทีระคาย หูโสตประสาท ของเพื่อนนักลงทุน กรรมการชุดนี้ ได้ผ่านการอบรม หลักธรรมาภิบาลมาหรือเปล่า ได้รู้หรือเปล่า ว่ากฎเกณฑ์ ของกลตเป็นยังไงพรบหลักทรัพย์และตลาดทรัพย์เป็นยังไง หรือเข้ามาก็ให้มาก็มามากินเงินเดือน นะแล้วมาปกป้องผู้บริหาร โดยไม่สนใจกฎหมายไม่สนใจบทลงโทษของกลตไม่เห็นอำนาจไม่เห็นหน้าของกลต ถ้าจะเล่นงาน แลนจักรพงศ์คนเดียวไม่ได้นะครับ กรรมการ ทั้งหมดที่ลงมตินี้ มีส่วนรับผิดชอบครับคุณดื้อแพ่ง ไม่ยอมรับกฎกติกาของสังคม ตลาดทรัพย์ คุณยังมีหน้ามาเป็นกรรมการหรือผู้บริหารบริษัทจดทะเบียนอีกหรือครับ แน่นอนเขาบอกเขามีหน้าสิเขามีฐานะเขามีตำแหน่งนะ มีรายได้ แต่กลต คุณปล่อยให้กรรมการ ที่ไม่ยอมรับกติกา สามารถดำรงตำแหน่ง กรรมการและผู้บริหารบริษัทจดทะเบียนไม่เฉพาะเจเกณฑ์ทั้งหมดได้เลย ฝากไว้ครับไม่จบแล้วครับ ขั้นตอนการดำเนิน การลงโทษโดยการให้อัยการสั่งฟ้องก็เป็นขั้นตอนปกติ ทำไปตาม หลักการ ตามกฎ แต่คราวนี้ การที่กรรมการทั้งหมดถือ ไม่ยอมรับกติกากกตปล่อยไว้ไม่ได้นะครับ ดูมันลักลั่นนะครับ คุณต้องมีมาตรการลงโทษเพราะนี่คือการอุ้ม ผู้กระทำความผิด ที่กกตประกาศลงโทษนะครับ ครับ
ค่ะ ก็เดี๋ยวรอดูค่ะ
เอาแล้วป่ะเรา เราไปตามอีกหุ้นอีกตัวหนึ่ง
ก็ใน ใช่ค่ะ เพราะว่าก็มีทางกลตก็มีการนำมาตรการลงโทษทางแพ่งนะคะ มาใช้กับผู้กระทำความผิด สอง รายก็คือบมจ Next Point แล้วก็นายคณิตศรีวชิระประภานะคะ กรณีเปิดเผยสารสนเทศเกี่ยวกับรายการที่เกี่ยวโยงกัน โดยปกปิดข้อความจริง ซึ่งควรบอกให้แจ้งในสาระสำคัญเกี่ยวกับสัดส่วนการถือหุ้น Next ของนายคณิต โดยให้ผู้กระทำความผิดนะคะ ก็มีการชำระเงินตามมาตรการลงโทษทางแพ่งเนี่ย หนึ่งล้านเจ็ดหมื่นเจ็ดร้อยยี่สิบสอง บาทค่ะ ก็ตรวจสอบแล้วพบว่าเมื่อวันที่ เจ็ด แล้วก็ สิบเอ็ด มิถุนายนนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ที่ประชุมคณะกรรมการ Next ได้มีมติให้มีการออกและเสนอขายหุ้นหุ้นกู้สามัญให้กับบุคคลในวงจำกัดจำนวน เจ็ดห มื่นห้าพัน ล้านหุ้นนะคะโดยจะมีการจัดสรรหุ้นให้กับนายคณิตซึ่งขนาดขออภัยค่ะเจ็ดสิบห้าล้านหุ้นนะคะโดยจะมีการจัดสรรหุ้นให้กับนายคณิตซึ่งขณะนั้นมีตำแหน่งประธานเจ้าหน้าที่บริหารและรองประธานกรรมการอันเป็นการทำรายการระหว่างบริษัทกับกรรมการผู้บริหารโดยมีมูลค่าที่ถือว่าเป็นรายการขนาดใหญ่และเข้าข่ายเป็นรายการที่เกี่ยวโยงกันเพราะฉะนั้น Next เนี่ยก็มีหน้าที่ต้องการที่จะต้องเปิดเผยสารสนเทศเกี่ยวกับการเข้ามาทำรายการที่เกี่ยวโยงกันของบริษัทต่อตลาดหลักทรัพย์นะคะซึ่ง Next เนี่ยเขาก็มีการเปิดเผยสารสนเทศดังกล่าวผ่านระบบเผยแพร่ข้อมูลของตลาดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด แล้วก็ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แต่ใช้ข้อมูลในอดีตที่แสดงสัดส่วนการถือหุ้นของนายคณิตที่ไม่เป็นปัจจุบันจึงเป็นการที่ Next เปิดเผยสารสนเทศผ่านตลาดหลักทรัพย์โดยปกปิดข้อความจริงซึ่งควรแจ้งให้ทราบในสาระสำคัญเกี่ยวกับสัดส่วนการถือหุ้น Next ของนายคณิตค่ะอันนี้ก็เป็นความผิดที่เกิดขึ้นนะคะแล้วก็กลต.ก็มีการนำมาตรการลงโทษทางแพ่งมาใช้ค่ะ
ครับครับ ก็ในกลุ่มของของ อี เอ นี่
ค่ะ
แม่ข่าวมันโชว์โชว์มันเยอะนะไม่จบสักทีนะ
อืม
เนี่ยทำให้หุ้นไม่ไปไหนนะครับยัง
ค่ะ
เรื่องสถานะ การดำเนินงานของบริษัทก็ยังกระพร่องกระแพร่งไม่ถึงกับคล่องตัวนะ
ค่ะ
และนี่อย่าลืมนะเออเขาจะจ่ายได้ไหมจะเลื่อนหุ้นกู้ของ อี เอ
อืมอ่า
ใช่ไหม
ค่ะเดี๋ยวเราต้องรอตาม
เออที่เลื่อนมาเป็นพฤษภา
ค่ะ
ใช่ใช่แล้วบอกจะจ่ายเร็วขึ้นนะตอนประกาศล่าสุดเนี่ย
อืม ค่ะ
จะจ่ายเร็วกว่ากำหนดนะครับ
ค่ะ
ที่เลื่อนออกมาหุ้นกู้เดี๋ยวดูเลยฮะ
ค่ะ
นี่เดือนจะเข้าเดือนพฤษภานะครับ
วันศุกร์นี้นะคะเดี๋ยวก็จะเข้าสู่เดือนพฤษภาเดี๋ยวรอติดตามความคืบหน้ากันค่ะเอาละค่ะมาปิดท้ายช่วงนี้นะคะเดี๋ยวเราไปดูตัวเลขตลาดหุ้นกันไล่ตั้งแต่ตลาดหุ้นสหรัฐเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะก็ปิดปรับตัวบวกได้ทั้งสามตลาดเลยนะคะโดยดาวโจนส์บวกไป
ครับ
หนึ่งร้อยสิบสี่จุดศูนย์เก้า จุด เอส แอนด์ พี บวกไป สามจุดห้าสี่ จุดขออภัย NASDAQ ลงนะคะ สิบหกจุดแปดหนึ่ง จุดค่ะก็ถือว่าเป็นการ เป็นไปอย่างผันผวนนะคะเพราะว่านักลงทุนก็รอดูความคืบหน้าในการเจรจาการค้าระหว่างสหรัฐและก็จีนรวมถึงการรายงานผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนด้วยค่ะส่วนยุโรปนะคะปิดปรับตัวบวกค่ะฝรั่งเศสบวกไป สามสิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ จุดเยอรมันบวกไป ยี่สิบเก้าจุดสองสอง จุดแล้วก็ลอนดอนบวกไป สองจุดศูนย์เก้า จุดนะคะก็ตอนนี้บรรยากาศการเจรจาการค้าหรือสงครามการค้าระหว่างสหรัฐกับจีนแล้วก็รู้อีกหลายประเทศเนี่ยตอนนี้มันเริ่มผ่อนคลายลงนะคะเพราะเริ่มมีการเจรจาในบางประเทศแล้วค่ะ ส่วนสัญญาน้ำมันดิบเวสเท็กซัสนะคะลงไป เก้าสิบเจ็ด เซนต์ปิดที่ หกสิบสอง เหรียญห้าเซนต์เบรนท์ลงไป หนึ่ง เหรียญหนึ่ง เซนต์ปิดที่ หกสิบห้า เหรียญแปดสิบหก เซนต์ค่ะ ก็นักลงทุนกังวลนะคะว่าสงครามการค้าระหว่างจีนกับสหรัฐจะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจและความต้องการใช้น้ำมันส่วนทองคำนะคะบวกขึ้นมา สี่สิบเก้า เหรียญสามสิบ เซนต์ค่ะปิดที่ สามพันสาม ร้อยสี่สิบเจ็ด เหรียญเจ็ดสิบ เซนต์ต่อทรอยออนซ์ ส่วนดัชนีหุ้นไทยนะคะ บวกไป ศูนย์จุดห้าสาม จุด ปิดไปที่ระดับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าจุดห้าสาม จุด มูลค่าการซื้อขายเบาบางนะคะ เมื่อวานนี้ สองหมื่นแปดพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า ล้านบาท ห้าอันดับหลักทรัพย์ที่มีมูลค่าการซื้อขายสูงที่สุด อันดับที่หนึ่งเป็นเดลต้าค่ะ อันดับที่สอง เคแบงก์ อันดับที่สาม ปตท.สำรวจและผลิต อันดับที่สี่ ธนาคารกรุงเทพ และอันดับที่ห้า เค ที บี ค่ะสรุปการซื้อขายหลักทรัพย์ตามประเภทนักลงทุนนะคะ กองทุนขาย แปดสิบห้า ล้าน โบรกเกอร์ขาย สามร้อยสิบเจ็ด ล้าน ต่างชาติขาย หนึ่งพันหกสิบเก้า ล้าน และรายย่อยเมื่อวานนี้รับรายเดียวเลยค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ล้านค่ะ
ครับ ดู เพื่อนบ้านย่านเอเชียเป็นไงครับ
เอเชีย ค่ะเอเชียเช้าวันนี้นะคะ นิเคอิโตเกียวบวกอยู่ ศูนย์จุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ เซี่ยงไฮ้ลงไป ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ห่างเซ็งของฮ่องกงบวกไป ศูนย์จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่ะ มาดูดัชนีหุ้นไทยนะคะ เราเปิดตลาดเรียบร้อย
ไปต่อครับ
บวกต่ออีก สามจุดแปดศูนย์ จุดนะคะ อยู่ที่ระดับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบสามจุดสามสาม จุด มูลค่าการซื้อขาย เจ็ดร้อยหกสิบแปด ล้านบาท นั้นเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะคะ แล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาดูนะคะ น่าจะเป็นลักษณะของการรอการประชุมกนง.แล้วก็รวมถึงกองทุนไทย อี เอส จี เอ็กซ์ แล้วก็ปัจจัยต่างประเทศจะมีผลมากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกันค่ะ